ใช้ยาตัวอื่นนะแพงแต่ฉีด3 วัน มันก็ยังเดินเฉยเลย ตั้งกับผมใช้แมกมาเนี่ย12 วันและ13 วันนะผมยังไม่ได้ฉีดเลย ไม่ต้องบวก นะฮะได้ผล 100%
สวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
เอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับผม
มาเจอแมกมาเนี่ย
ครับ
ใช้ดีมากแล้วหนึ่งแมลงระบาดเนี่ยเราสามารถคุมมันได้เป็นก้านธูปก็คือไรแดงแล้วก็เพี้ยวไฟอันนี้เยอะมากเลยคือจับนี่คือขึ้นที่ใบอะเอาพูดง่ายๆคือใบเนี่ย คือใบนี่รู้เลยว่าตัวเนี่ยเอากล้องขยายเนี่ยคือบนใบเนี่ยเป็นรอย
ขนาดนั้นได้เหรอ
ใช่ครับปกเลยครับ
ไรแดงนี่นะ
ไรแดงเลยครับตัวเป็นสีแดงๆเลยอยู่บนนี้เลยครับอยู่บนใบนี่เลยครับ
อยู่ข้างหลังใบ บนใบนี่เลยเหรอ
ใช่โอ้โหแล้วก็อยู่เราเวลาเราจะดูลายแดงอ่ะเราต้องดูอย่างนี้
อ๋อ
นี่ ตั้งแต่ผมใช้นี่ผมใช้แมกมาไปเนี่ยน่าจะเป็นขวดนี้น่าจะเป็นขวดที่6หรือที่7ใช้ง่ายครับแล้วก็ผสมยาตัวไหนก็ได้ครั้งแรกเนี่ยเรารู้เลยว่า พอฉีดอะคือเลี่ยมก็จะเห็นใบ ที่สวย แบบนี้แล้วแตกมาไม่ต้องกลัวเลยนะใครที่ใช้ทุเรียนนะไม่ต้องกลัวว่าแตกออกมาแล้วเพลี้ยไฟอะคือแมกมาเนี่ยเราไปใช้ยาตัวที่ถูกแล้วได้ผล 100% อันนี้เราเอาใช้ยาตัวที่ถูกเลย
ก็ยังตาย
นะตายไม่ต้องบวก นะฮะได้ผล 100% คือลาวาเนี่ยแล้วเพื่อเสริมแล้วยอดมันจะพุ่งไม่เลิกอ่ะคือเนี่ย
เหรอ
กำลังพุ่งอีกแล้วคือ
อ๋อ
จะพุ่งไม่เลิกมันจะพุ่ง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 เนี่ยมันเริ่มเป็นห่าง ปลาทูแล้วเห็นไหม ฮะ
อ๋อก็จะออกแตกยอดอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยก็จะเริ่มแตกยอดแตกยอดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือข้อดีของแมกมาลาวาดูเลยครับนี่ครับร่องรอยเดิมครับนี่เห็นไหมครับ
ร่องรอยของ
เนี่ยของไรแดงไงถ้าเราปราบไม่ได้อ่ะโอ้โห ไม่เกิน3 วันนะครับทั้งต้นเลยครับใบมันจะขาวซีดมันจะเป็นฝ้าเลยใบมันจะเป็นขอบเหมือนสีน้ำตาลอ่อนๆเรียกว่าไรแดงไรแดงแอฟริกันไรแดงแอฟริกันนี่ตัวแซบเลยครับตัวนี้ปราบอยู่นะ นี่แมกมาผมให้ใช้แมกมานะตั้งแต่ผมใช้แมกมาผมไม่เคยซื้อยาฆ่าแมลงที่ขวดละ800หรือ 900อย่างเก่งก็200
เหรอ
กว่าบาท
ระหว่างเมื่อก่อนเนี่ย ใช้แต่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว กับใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงอันไหนประหยัดกว่ากัน
โอ้โหใช้ยาตัวอื่นนะแพงแต่ฉีด3 วัน
อืม
ผมฉีด3 วันครั้งอะจนผมท้อใจละตั้งแต่ผมใช้แมกมาเนี่ย12 วันและ13 วันนะผมยังไม่ได้ฉีดเลย
เอา
เห็นไหมก็ยังไม่เห็นมันเป็นอะไรนี่
มันห่างกัน4 รอบแล้วนะ
ใช่ไม่ต้องฉีดบ่อยคือคุณไม่ต้องฉีด3 วันประหยัดยังเยอะเลยก็คุณฉีดยาน่ะหนึ่งประหยัดชีวิตประหยัดตังค์
เออ
สองประหยัดชีวิตคือไม่ต้องไปสู้กับยาที่มันจะต้องเราต้องไปฉีดอย่างเงี้ยใครที่เป็นอย่างเงี้ยนะสั่งได้เลย
ครับ เครียดยังไงตอนนี้เห็นยิ้มอย่างเดียวนี่
ฮะยิ้มแล้วตอนมันหายไงก็คือมันหายแล้วไงก็คือดูได้เลยครับมาดูได้นะส่วนผมอะ
<laughs> อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ปากท่อนะตำบลยางหัก ฮะจังหวัดราชบุรีแล้วก็ผมมี
อืม
ทุเรียนอยู่ประมาณ500 ต้นคืออยู่ตรงเนี้ย
อืม